สบายดีสบายดีเช่นเคยอืมมื่อวานนี้เราสิมาเรียนอ่าสเกลโครเมติกเนาะอ่าซึ่งสเกลโครเมติกนี้มันจะอาไต่ไปเนาะทุกทุกโน้ตเนาะอ่าบางเพลงก็อาจจะมีในสเกลตัวน,นี้เข้ามาเนาะ,ะเรียกว่าเพลงที่เราจะเอาไปคัฟเวอร์เราสามารถเาอาสเกลตัวนี้ไปเพิ่มเติมได้เนาะ อ่ามาเบิ่งกันเลยว่ามันสเกลมันจะเป็นอะไรเนาะโอเคอ่าสลโครมติกนี้เฮาจะเริ่มอ่านิ้ว4นิ้ว4เฮาจะแตะคีโดเนาะแตะคีโดนิโปกาโกาโกาซี จะเป็นแบบนี้เนาะโอเคฮาบเบิ้งเวลามันกลับเนาะเนวซี่มันจะตกโดคือเก่าเนาะโดฟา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 หนึ่งสองสาม กาเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ